ก็ วันนี้ ได้โอกาสขับรถเล่นนะครับผมชมวิวบรรยากาศอ่างเก็บน้ำนะครับนี่ด้านหลังแล้วก็มีวัวกำลังกินหญ้าอยู่ครับผม วันนี้ได้ข่าวว่า หัวหน้าทีม พา กันมาเหมาบ่อนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าราคากี่บาทเดี๋ยวไงเราไปติดตามดูว่าเขาเหมากี่บาทกันครับผม แล้วก็ จะได้คุ้มไหมครับผมเพราะว่า เรามัวแต่ไปทำงาน เพิ่งกลับมา พอดีได้ข่าวว่าเขาไปลงเดี๋ยวเราติดตามกันว่าเขาได้หรือไม่ได้ครับผมแล้วก็บ่อราคากี่บาทเดี๋ยวติดตามกันครับ แต่ก่อนไปก่อนอื่นก่อนไปก็นี่ครับนี่เลยกับบรรยากาศอ่างเก็บน้ำของเรานะครับวันนี้ก็มีด้านหลังก็ เนี่ยครับผม น้ำก็ยังเหลืออยู่ครับผม เดี๋ยวไงเราไปติดตามครับ <laughs> เป็นไงเนาะ โอ้โห อยู่ว่างไม่ได้เลย อ้าวได้เวลาแล้ว เจซิมเจซิมบริการนะครับ <laughs> นายกปลาดิ
อะไร
ยกปลาที่ฝาใครเนี่ย
หาซักนี่
ฮะ
ซัก
ฮะ
กูใช่ไหม ปลากูใช่ไหม
ปลาวิตปลาเพี้ยนนี่น่ะ
เออ
คือกว่าอี
กูมึงมาเหมาเลยเอาไหมนี่350
โอ้โห เอาสรุปวันนี้ไอ้แพงกว่าไอ้บอที่บัตร120หรือยังไงเนี่ย
ไม่มึงวิ่ง250อันนั้น100 200อันนั้น104กูได้ปลานี่102กว่า
<coughs> มากี่คนเนี่ยสี่คน
อืม
บอกกี่บาท
1,000
บอก1,000
อืม
คุ้มคุ้มคุ้ม
ว่ากันที
อ้าวดูอะไรก็ดูหัวหน้าโปกไปแล้วน่ะโอ้
มันคุ้มแต่เชิญ
มึงดูปลาแต่กระชังมันยาวกระชังมันยาวถึงใต้น้ำนะกระชังมันก็ยังยาว
ลูกกระช่างใครน่ะ นั่นน่ะ
ทางล่างเดี๋ยวมึงดูทั่ว
โอ้วะ ต้องไปดูปลาหัวหน้าโปกก่อน อ๋อ เจ้าของบ่อเขาไม่ลดให้เนี่ย
ของบ่อเหมาแล้วหนีเลย จะอยู่ไหน
เอ้ย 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 โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูปลากระชังนี้ต่อครับผม นี่
นี่พูดดินนี่เขา
อื้อ โอ้โห ปลาน่ะ
ว่าอะไรจะพัก
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลาอีซบ ปลาอะไรน่ะ ปลานวลจันทร์
ยกไหวไหม
เออ มันต้องรักคือ โอ้โห
ทีนี้มายกของกู ของตุ้มดู
คนละกี่บาท ฮะ 250 เอาไปเถอะ ตุ้มหนังได้ ยกที่ตุ้ม
กูก็ตุ้มเนี่ย สวยเลยเนี่ย
โอ้ มาพร้อมเขามาทีหลังเนี่ย โอ้ เดี๋ยวซูมนู่นครับผม หัวหน้าโปกครับนี่ พาเหมานี่ นู่น จำได้เลย สัญลักษณ์หัวขาวครับ เฮ้ย ปลาช่อนไม่มีนี่
มีใครอยากเอาปลาช่อนใด คนบ้าน บ้านดึง บ้านดึง บ้านงมได้คนไหน
น้ำลึก น้ำลึกเนี่ย
ดอกกันนะแค่นั้น
ทำไมไม่งมดูปลาช่อน
เจ็บ ไม่ได้งม บ้านเอาปลาเบา
ครับผม หว่านไปกำลังงมครับเนี่ย เอาเลย ปลาอยู่มุมนั่นแหละ อี
โอ้ย
โอ้ว่ะ โอ้ นี่แหละเก็บง่ายดี เรามองเห็นเก็บไม่ง่ายดี ดีเก็บในน้ำนี่ดอก
โอ้ย
เพื่อตั้งใจหว่านอย่างนั้น
เอา
นั่น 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 ปลาตะเพียนนั่น นั่น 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 มุดเร็วตัว
นั่น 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 นั่น
โอ้ นี่ต้องหากินแบบนี้เด้อ
เฮ้ย อย่าทำคลิปให้กูถ่าย หาของโลกกูตายวะกิน
เก็บง่าย เดี๋ยวเก็บในน้ำอีก ข้างบนเรามองเห็นไม่ต้องกลัว
อันนี้ไม่เข้าเลย ดูเดียว เข้าตัวเดียว นิดหน่อย เพี้ยนหน่อย
อ๋อ ไม่แน่ดอก อะไร โอ้โห เอา เจ้านี่ไหมสองคนเหรอที่นี่ เอาเปรียบเขาบอกให้ขาเด็ก เขาไม่ให้ใครช่วยไม่ใช่เนี่ย โอ้ เอาครับเรามาลุ้นนะครับผม จะได้ไหมเนี่ย
อย่าไปกองเฮ้ยมีเลย
นี่อยู่นั่นแหละลงไปข้างล่างเลยเนาะ
ลงไหมลาไปกินบนรถนี่
เดี๋ยว
ไหน
อะไรมั้ง
ดึงเอาเลยเนี่ย
ดึงไว้นี่ก้มเลยดูนี่เฮขานั่นดิมันจะไหม
โอ้ยไม่
ฮะ
ไป
จัก
เปลี่ยนยังไง
ดูด้นั่นนั่นนั่นเห็นหางลูก
หางขี่อยู่ไหนเชิญ
เออ คุ้มชานี่คุ้ม
คุ้มแน่ๆนะครับนี่ดู
มันจะเก็บเลย เก็บอีกครึ่งชั่วโมง
รับจ้างเก็บเด้อปลากัน3 ตัว เธอไม่เก็บข้างบนน่ะปลาที่ตายมันร้อนมัน
โอ้โหมันแบบอยู่อุยุนี่เหรอ โอ้โห หายกู ตัวเดียวนั่นเลยกวางเฮ้ย
หนึ่งตัวละ สอง
โอ้ย
สองตัวคุ้มคุ้มคุ้มสองตัว
เอ้ย
สองตัวคุ้มเว้ยขยะหน่อยเดี๋ยวช่วยวันนี้โอ้โห แม่เกิดไหมมันจะไม่ขาดนี่ มาสูบอนี่ใช่ไหมบออื่นไม่ได้มาสูบอนี่ แม่ไม่ทำไมม่วงมากเลยวะ เอา ฮัน <laughs> โดดโชว์โดดโชว์ โอ้
เอาเข่าไปหาแหเข่าไปหาก่อน
นั่นนั่น ไม่วางสักที
นอกนี่นอกแห
นี่ครับผมเขาเรียกวิชามารนะครับผมเนี่ย
ลดลง นอกแห
เนี่ย เหี้ยห่างเนี่ย
เออเก็บเนาะ
ต้องแหลุนของเชิญเขาดีเถอะ
นี่ครับผมครับกับบรรยากาศตอนนี้อากาศร้อนมากเลยครับเนี่ย โอ้
ไม่เหรอ แหพุดพุดไปเลย
เจอตัวยัง
เอ้ากดตีเลยเว้ย
โอ้มุดแล้วมุดแล้ว
โอ้ลุกมือจ่อย
ฮัน
เดี๋ยวเอ้ย
<laughs>
อยู่นอกแห สาวนอกแหอยู่
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
โอ้มุดอีกแล้วมุดอีกแล้วครับผม
จะมีปลาสักหน่อย ตอดแหแล้วพุดพุดมาเลย เฮ้ยสายซก
ทำปลาเจ้าเด้อ
นอกแห
ตอนเพียงกับทำปลาเจ้าเนาะ
เจ้าเนี่ย ใช่ เจ้าลาบ
มันพุดบนแหงอ่ะอยู่นี่วะ
เป็นแหเป็นน้อยครับ ไปลาบไปงอด ลาบเลยปลาที่กันยิ่งแยะเลย
ใครจะไปล่าดอกเดี๋ยวจะอดเดี๋ยววะ
โอ้ย
ก็เพี้ยนอย่างมาก
โอ้
เอาเจซิมเราเอาเว้ย แตกวันนี้แตก ทำไมกันอ่ะ โอ้
เกี่ยวมันเขาฝัง
นู่นครับผม
ร้านกินปลาไทยวัวไหมล่ะมึง
เอาไปต้มอีกตัวหนึ่งวาน
แม่คุณวานเขาก็บอกกูใครฟูแม่ฟูฟูฟูแล้วฟูฟูกันดิ โอ้โห
เนี่ยมันจะพลุอันนี้เลย รู้เหเลย
โอ้
ปลาอะไรป
ทำยัง
ลาตะเพียนเนี่ย ปลาตะเพียนปล่อยไหลยิงว่ะ
แต่นี่อย่าโยนเด้อ
จะไว้อะไรกวนไม่ได้ครับ
ไว้เดี๋ยวจะเก็บปล่อยปลาตะเพียนมากเกิน
ไว้ได้
ครับผมได้มีอีกหนึ่งตัวนะครับเนี่ย
เดี๋ยวกันนะ
เอาหลีมาไหมครับ
คนท็อปนี่นั่นไป
โอ้ครับผมนู่นเจซิมเรากำลังซุ่มอยู่นู่น โอ้เดี๋ยวซุ่มไปดู ชัดๆนะครับเนี่ย นู่น เอากอกล้วยไปลงวางมันซะด้วย โอ้
พ่องมใส่กระชังนี่เลยเด้อเอ็งไปงมหอยเด้อ
ไป
เอ็งไปงมหอย
จบงานนี่เอาออกแก
สวนเลยไฟต้องมาสวนช่วย
โอ้ น่ะดิ้นพลาดพลาดงัวไม่เร็วสักทีออกเบิด
ไว้ไม่ได้หรือไม่
โอ้เดี๋ยวเม็ดออกมานี่เดี๋ยวหนีซัก
เห็นแหมัน
เนี่ย
แหมันถึงนั่นน่ะดิ
เฮ้ยมาเอาเถอะเนี่ยไปแล้วมึงอะ
เอาไหน
ป้า
เรื่องอยู่ตรงเหมัน ไปได้ดอก
โอ้ดูดู
เอาตุ้มแม่ตุ้มข้าวใส่เอวเลย
กระโดดจะได้ไม่ได้ครับมึง
แต่เส้นตุ้มข้าวใส่เอวแหละ
ถึงไหมล่ะ
อะไรคิดว่าจะงมไงก็ พอตอนเขาเนี่ยก็ดึงเลยนี่เนี่ย
เอา
โอ้ เอาครับชาที่เราได้2ตัวมาดูชานี้ว่าจะได้กี่ตัวนะครับผมเนี่ย
บอกไปมุก
เอาละค่อยๆดึงละ
ไปมุกลุง มุกก็
เอา
ถอนละ
จะไปเห
อย่าลืมนะชาที่เราได้2ตัวชานี้ต้องได้มากกว่า2ตัวนะ
ตรงนี้อะไรเลยเฮ้ยกองเฮ้ย
แล้ว นั่นแหละเลยจะไม่ได้สักตัวนี่เนี่ย
โอ้ยตัวนี้ตัวนี้คุ้มเลย เฮ้ย
<laughs> โอ้
เดี๋ยวเสียนี่จะปลาด้วยเขา
โอ้ไม่ได้สักตัวเลย <laughs> แม่ศาสตร์นั่นกำอย่างดีเนาะ
ก็เจ็บด้วยกันดิ
โอ้ เฮ้ยแม่รุ่นเนี่ยไม่กลัวไหมรุ่นเนี่ย บ่ย่านไหมรุ่นเนี่ยวะ นู่นนะครับผม ขึ้นฟังมาด้วยครับผมไม่เพียบวะ คนนู้นเหลือไปนี่คนนี้เหลือมาเอาตรงนี้แก <laughs> โอ้วะ โอ้ เฮ้ย โอ้ แตกมากหลายดีดอกหาปลายาก
เคยหาที่แล้ว ไม่ถึงนี่แต่เชิญเลย
ทำไมมันก็เบาด้วยไง
เห็นกี่คนนัวๆขามันอยู่ตรงนี้ นี่
เออนั่นก็ได้ตั้ง2ตัวแหละถ้า2ตัวเนี่ยคุ้มแล้ว
เดี๋ยวบอกว่าต้องตัวได้ขึ้นเยอะ
นี่มีแผนกมางมหอยนะครับนี่ <laughs> โอ้
ข้าง ขาข้าง เนี่ยนะ หูไม่ผมสีแล้ววันนี้
เอาเอา
เอาจริงไหม
ก็หัวไอ้วัดนี่
ต้องไปถึงบ้านนะ
หัวเลย
กล้วยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกล้วยตกที่หลัง
ใส่ดู
ไอ้เหี้ยเอ้ยถ่ายทำไมล่ะ
ดูลิงกินกล้วยหน่อย <laughs> โอ้ อ๋อแผนกมาหาหอยเอา
ไหน
แม่
มีเลย
แม่กระถางแม่ล่ะ
ไอ้งม
โอ้โหกระเตี้ยเนาะได้แค่นี้เนาะ
ไหนอะกระถางแม่ กระถางแม่อยู่ไหน เอาให้เด้อ
เลย
งมอยู่แล้วฟังมันลึกมาลึกกูเทปาดอก
ก็อยากเล่นน้ำดิ
ไหนแกลงทางไหนกันนี่
มาในทิ้งฉันด้วยคะ
รอเด้อ
ถึงไหม
ไปทางนี้นะ
โอ้โหเสียดายว่ะ แล้วรอยใครงมไว้บนรถ
เนี่ยนี่
เริ่มไม่อยากลงละ ไม่ลงแล้วได้ไหม แม่ แม่กระถางมาทนาย
คะฉันช่วยเหยียบตีนนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันฮ้อน มันฮ้อน แม่
ไหน
โทรศัพท์พ่ออยู่ไหน
ก็วางอยู่กับรถหนูซัก
ตากแดดไหมน่ะ
ไม่ตากแดด
อาหารลิงครับวันนี้กินกล้วย ไหนตุ่มด้วย โอ้โห ตายะเลย โอ้โห มีแต่ลูกท่านหลานเธอทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้ นี่ปลาใคร โอ้โห แอนแต้เลยเว้ยเฮ้ย ไอ้ ไอ้ โอ้ย บัตร 250 บาท
โอ้ ไปได้ 150
โอ้
เป็นแต่ปลาไอ้นี่เว้ยเนาะ
ปลามันหน่อย
ปลามันก็เทือนมันกินก้าง
นี่ปลาช่อน
ช่อนได้กี่นี่
แน่ เออ อยากให้เอาคืนให้หมดอะ
ได้กี่ปลาช่อน
เพราะว่าเดี๋ยวจะทำปล่อยปลานิลแหละ ออกแล้ว
นี่เราดูปลานี่สินี่
ไอ้ที่ปลาไหล ปาก
โอ้
นี่ได้หลายกว่าเขา
ต้องไปจ้างทำกระสอบใหม่แล้วเนี่ย
ใส่เลย
เออ ไอ้ของต้นมันสวยหน่อย
ใส่งามๆ ดีว่ะ งามสะดีอะ
นี่นะขอบอก แล้วใครไปขายใครมันอยู่
แต่ฉันน่ะ ฉันน่ะมันหลายคนแต่
ปลากระป๋อง
ขาย
ปลากระป๋องวะ
นี่ก็ใส่งามดีเนี่ย
อันนี้
ใส่งาม ใส่งาม
ฉันตัวน้อย
ไอ้นู่นตัวน้อย ใส่งาม
แม่มึงเอาหลายมันจะรถกูนี่ นี่
ไปไปไป
ปลานิดเดียวมันยกยากแต่ แต่ตัวสะดีเนาะ ตัวสะดี
ธรรมดา
โอ้ เดี๋ยวได้ปลานี่หลายเนาะปลาอะไร
ได้ หลาย
ปลาไอ้ต้นจันทร์หลาย
ปลาอีสบ
ปลาอีสบ ดีได้หลาย กาสีชมพูเลย นี่วะ โทรศัพท์กระเป๋าตังค์ ตัวสะดีครับ ครับผม ก็สรุปก็ได้คนละเยอะดูครับผม แต่ตัวมันเล็ก ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ สรุปบ่อ 1,000 บาท ลงสี่คน คนละ 250 บาทครับผม วันนี้ก็น่าจะคุ้มอยู่ครับผม แต่ก็ไม่รู้จะไปขายให้ใครนะครับนี่ ก็ยังไงเจอกันคลิปนี้ ขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากเลยครับผม เดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็กลับบ้านก่อนครับผม คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยผม คลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อน แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ
แหคนละอย่าง